ด่วนครับแจกทิปครับเกิดการแจกทิปขึ้นนะครับ
สิบสามคนค่ะสิบสามคน
หนึ่งสองหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบเอ็ด
มาแล้วครับ
คนละหนึ่งพันบาทว้าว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 
ตั้งสติดีๆห้ามเสีย
ขอบคุณครับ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  ขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณครับ
เรื่อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรื่องใครไม่ถึง
เอาขอบคุณ เอาขอบคุณครับเอาขอบคุณครับเอาขอบคุณครับ
เรื่องเรื่อง
เอาขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไปถอดชุด ไปถอดชุด
เอาชุดไหน
ไปเป็นคอนวอย
มาลูกมาเลย
ใครใครขึ้นมาแล้วครับผมขึ้นมาเลย
ตกใจหมดลูกข่อยกำลังนอนอยู่เสือเสือเข้ามาแล้วเอาเลยบักอันนึงเขาเอาเหล่าขาว เห็นงานแล้วเนี่ยก็กินเขากินเขาแล้วก็แก้เลยค่ะแก้แล้วก็นอนนะ คนขับรถข่อยบ่เอาเลยอยากนอนแห้ง นอนแห้งมาแล้วเอาขอบคุณครับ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 
โอ้ย เต้นแบบว่ามาสู้กันไหน
บักอันนึง บักอันนึงเนาะอันนั้น
มาเร็ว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 
ขอบคุณครับเอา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 ขอบคุณครับ
เร็วเร็ว ไปไป แล้วบอกแล้วบอก
รีบมารีบมา
ไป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 
ผมไง
เอาเบียร์มากินไหม เจ้าภาพเอาเบียร์มากินไหมเจ้า เอาขอบคุณครับเอาขอบคุณครับ
แล้วอีกคนแล้วอีกแล้วอีก แล้ว อีกแล้วอีก
เอาขอบคุณครับเอาขอบคุณครับเอาขอบคุณครับ
เจ้าภาพรอก่อนนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดคอนวอยก่อน
จ้าเอาละ
คนขับโดนยึดเอง
แค่นะครับโดนโดนโดนมาเอาเงินโดน
โดนโดน
โดนมาเอาเงินโดน
โดน
โดนมาเป็นโดนเขามาเป็นโดนเขา
โดนเพื่อนบอก
โดนเจ้าภาพ โดนใคร โดนเจ้าภาพ
โอ้ยโดนจะ
เฮ้ยเดือนเดือนเขานอนอยู่
โดนเขาสีดำได้ไหม
เอาวันนี้ทุกคนมาดักลงไว้พร
เดี๋ยวเปล่าเดี๋ยวเปล่า ฝากให้โดนหนึ่งพันบาท
โอเค
ฝากให้น้องกาฟิล
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอามาที่นี่ช่วงพิธีก็จบลงไปแล้วช่วงพอภาพ
อ่า
เอาเจ้าภาพก็ยืนหน้าเลี้ยงตาเข้ามา
งานขึ้นบ้านใหม่
เอองานขึ้นบ้านใหม่ทุกงานนั่นแล้วว่านี่ถือว่าเป็นมือตุ่มมือห้องเออพี่น้องมากหน้าหลายตาไปมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว จะเป็นแม่หมอสิ
มาเป็นแม่หมอ
ผมหมอแม่หมอพาม
แม่หมอพาม ว่าหันอาจารย์โตไปแล้ว
อันนี้
อันนี้หมอใหม่
บ่แม่บ่แม่อาจารย์โตเมื่อกี้อาจารย์